ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสมชายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับท่านผู้ชม เป็นเจ้าที่เจ้าทางมาบอกเลขครับท่านผู้ชมเนาะมาห้องใส่หูว่าซั่นครับ
มาห้องอยู่
โอ้ครับสวัสดีครับคุณพ่อสมชายสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ ครับผมเนาะมาห้องใส่หูติบ่ครับ
มาห้องที่หัวเบามันคือคนเบาให้ฟังแสบคือเบาเบาแล้วก็เบาเสียงไปเลยนะ
อืมเว้าสู่ FC สู่ฟังหนะครับฝันมื้อใดครับนี่
มันบางนี่ก็ใกล้ๆละ2-3 มื้อนี่ล่ะ
โอ้ฝันวังสองสามมื้อนี่เนาะ
เออ2 มื้อ
อืมครับ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับเจ้าที่เจ้าทาง
เสียงนี่แต่เสียงเป็นผู้ชาย
เสียงเป็นผู้ชาย
เออเสียงเป็นผู้ชาย
เห็นโตบ่ครับ
บ่เห็นฝันมีแต่เสียงซื่อๆ
อืมมีแต่เสียงมาซื่อๆเนาะ
มีแต่เสียงซื่อๆ
โอ้
ไปอีกอันหนึ่งเนี่ยก็ส่วนมากขั้นเสียขั้นมันสิคิวอีกเคยผ่านมานี่สิฝันเห็นพอ
ครับ
แต่ฝันเห็นพระฝันเห็นพอเห็นพี่สาว
ครับ
จังซี่ ก็คือตีซุ่มนี่พวกพ่อคิดว่ามันสิเป็นเก่าส่วนมาก
เป็นเก้า อืม
คันฝันเห็นผู้เฒ่าอย่างสิเป็นเก่าอย่างนี้
โอ้ครับสิเป็นเก้า
แล้วที่มันออกบางหนึ่งหันบ่ที่ผ่านมาหันบ่เห็นบ่ผ่านมาพ่อ
ครับ
ไปหาหลวงปู่ชายให้เพิ่นเฮ็ด รถน้ำมนต์อิหยังให้เบิดแล้วร้อยมานอนแล้วคือมาฝันมือเลขสิออกนะคือมืออื่นเลขสิออกกันบ่แล้วก็ฝันขึ้น
ครับ
ฝันว่า เห็นคนนี่ยืนหุ่มอยู่หุ่มเขาเจ้าเผาหลวงพ่อว่าซั่น
โอ้เผาหลวงพ่อ
เผาหลวงพ่อว่าซั่นเอ้า ผมก็เลยไปเบิ่งหลวงเขาเผาหลวงพ่อเลยบ่ใหม่ วิ่งจากกระดูกโครงกระดูกอยู่
ครับ อืมครับ
เห็นหัวคลออยู่
โอ้ครับผม
เห็นหัวคลออยู่แต่ว่าเห็นโค้งเห็นขาอยู่แต่ว่าเนื้อหนังบ่มี
ครับ
มีแต่โครงกระดูก ไปซื้อตัวนี้หลวงพ่อนี่สิเป็นเก่านะผมก็เลยซื้อ9009
ครับ
ก็นี่จริงหัวเขาบ่คิด
โอ้
มันดอก96หมอ
ครับผม
นั่นล่ะหัวก็6สิหัวสิไม่คลออยู่
ครับ
ก็ต่อลงมา
ครับ
แล้วผมก็เลยไปตีเป็นคนตายก็เลยเป็นศูนย์เลยหลวงพ่อนี่ต้องเป็นเก่าผู้เฒ่าต้องเป็นเก่า
ครับโอ้ ครับ
แต่บางงวดนี่ บ่ทันได้ พันเห็นเกี่ยวกับผู้เฒ่าปานใด
ครับ
แต่ว่า คือมีนี่มีจะได้เจ้าของแล้วว่า สิมีเก่ากับสอง
งวดนี้สิมีเก้ากับสอง
สิมีเก่ากับสอง
โอ้ครับเก้ากับสอง 92เนาะคุณพ่อเนาะ
แล้วก็เทียบเบิ่งเอา
92บาดนี้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมาฮ้องใส่หูวังสองสามมื้อนี่เพิ่นมาฮ้องบอกตัวใดครับ
ครับ เลยบอกว่า16 16นี่ล่ะ
16 16
ครับ
เป็นเสียงผู้เฒ่าเนาะ
เสียงผู้เฒ่าเสียงผู้หนุ่มเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
โอ้ครับ
ห้องบอก1616
ครับ16
16 16ว่าซั่นเนาะ เป็นจังไดเนาะคือมาบอก16 16ก็น่าย่ำไปซื้อย่ำไหนก็คนก็เอาไปเบิดก่อนเบิดอะไรก็ดี
ครับ ซื้อยามใดเขาก็เอาไปเบิดก่อนบ่
เอาไปเบิดก่อนเนี่ยถึงเขาเจ้าของฝันก็ดี
อาครับลองไปจับไปเบิ่งลอตเตอรี่
เราไปจับไปเบิ่งนี่ล่ะ2 3ตัวนี่ล่ะนี่ที่มี6กับ2กับ9 ประมาณนี้ล่ะ
อืม ครับ เลขสามตัวล่ะครับคุณพ่อมีไปฝาก
เลข 3ตัวบ่เคยฝันจักเที่ย
บ่เคยฝันเนาะครับเนาะ
บ่เคยฝันมีแต่ว่าคันถือส่วนมากถือมากก็มีแต่2ตัวบอก2ตัวไปเลย
อืมสองตัวครับผมท่านผู้ชม
16กับ29ค่ะ
ครับ
ก็เอาไปเสียบเบิ่งหามันคือ
ปัญหามันแม่นเนาะครับเนาะ
หามันคือหาโศกหามันโศกนำกัน
ครับผมครับผม
หาโศกนำกัน
อืม
กันจะหามันแม่นอีหลีก็คือมือแรงนี่ มือแรงกับมืออื่นสองมาก็สิฮู้เลย
อืมมื้อแลงมื้อ
แต่มันสิเป็นจังไดอะนะมันสิฮู้ในมื้อในคืนนั้นเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิมาหาคุณพ่ออีกเนาะ
เออมันสิเป็นจังไดอะนะส่วนมากมันสิเป็นจังซั่น
งวดนี้เอา16กับ29ไปก่อน
อืม
เออเอาต้องเก่าไปก่อน
ครับผม คันถ้าบ่มีเปลี่ยนแปลงก็สิเป็นตัวเก่าเนาะครับเนาะ
ครับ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 
ครับผม
คันสิมีตัวเก่าสิเกี่ยวกับผู้เฒ่าผู้โอ้ยอยู่หั่นล่ะ
โอ้คันถ้า
เกี่ยวแต่เก่านี่หั่นล่ะ
ครับผม
เฒ่าผู้เฒ่านี่ตีเป็นเก่าส่วนมาก
ครับ ตีเป็นเก้าเนาะคนเฒ่า
คันฝันว่าอีกเลยนะฝันว่าเจ้าของจะหายหรือศูนย์ให้ผู้นั้นผู้นี้มันสิมีศูนย์มานำอันนี้บ่มีบ่ทันฝันฮอด
ครับ บ่ทันฝันเกี่ยวตัวนั้น เป็น
งวดที่ผ่านมาฝันว่าศูนย์นั่นให้เขาศูนย์อย่างนั้น
ครับ
มันยังมีศูนย์เข้ามา
ครับโอ้อันเจ้าที่เจ้าทางมาฮ้องใส่หูนี่เป็นเสียงลอยลมมาหรือว่า
เป็นเสียงลอยลมมาบ่เห็นตัว
โอ้บ่เห็นโตเลย
บ่เห็นตัว
บ่ได้มาเว้าข้างหู
บ่มาใดก็มีแต่เสียงลอยลมมา
โอ้ครับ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  อืมเอาครับผมก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
ครับครับเสียงโศกเสียงหลาบลองเบิ่งหามี
ลองเบิ่งเนาะครับคุณพ่อสมชาย
โศกมีลาภนำกัน
เพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโสครับฝันดีฝันแม่นถือศีลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม อืม ครับครับ
ครับผมก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อสมชายหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
ที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ FC กับบ่าวแอมเราทงไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่1 งวดวันที่2พฤษภาคมพศ
ครับครับ ครับ ครับครับ
2566นี่ครับกราบขอบพระคุณครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิจดตัวเลขของคุณพ่อสมชายของเฮาไว้แคปหน้าจอครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเนาะไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณพ่อสมชายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เสียงปริศนาลอยลมมาบอกเป็นตัวเลขครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าอาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ครับเคยให้โชคให้ลาภมาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่2นี่ครับวันที่2พฤษภาคมพศ2566นี่ครับ หูยินเสียง จากสายลมเป็นตัวเลข1616เนาะครับ FC เนาะ แล้วก็เลข2ตัวอีกชุดหนึ่งครับเป็นตัวเลข2929ครับท่านผู้ชม29กับ16ครับท่านผู้ชม ก็ลองซื้อติดๆไว้ครับบัดหามีโชคใหญ่กับคุณพ่อสมชายครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ เดี๋ยวบ่าวแอมโลทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC เนาะครับเนาะไปรับชมกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ